มีข่าวมาประชาสัมพันธ์กันเช่นเคยนะครับอ่าหลายท่านตอนนี้อาจจะกำลังมองหาอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับที่มีความเร็วความแรงตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเราที่เปลี่ยนแปลงไปเราพึ่งพา
ค่ะ
Data ต่างๆ มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ ท่านที่สนใจก็ลองไปศึกษาแคมเปญใหม่ของทาง True ได้นะครับเพราะมี True Gigatex Pro Life นะครับอินเทอร์เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งที่ครบกว่าคุ้มกว่าแรงกว่าทุกกระแสในไทยนะครับ จะมีความโปร ห้า เรื่องที่มาตอบโจทย์ความต้องการของทุกท่านนะครับ อย่างแรกก็คือ True Gigabit Pro Speed นะครับ โปรสุดทุกเรื่องความเร็วนะครับ สอง คือ True Gigatex Flexi Pro โปรสุดทุกไลฟ์สไตล์นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยให้ตรงกับความต้องการของเราได้ สาม ก็คือ True Gigatex Tech Pro นะครับ โปรสุดทุกเรื่องการให้บริการ โปรคอนเทนต์นะครับ เรื่องที่ สี่ ก็คือโปรเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆ มีกล่องทีวี True ไอ ดี นะครับ ที่จะมาพร้อมคอนเทนต์และกีฬาดังระดับโลก แล้วก็สุดท้ายคือโปร Home Tech โปรสุดทุกเรื่องบ้านอัจฉริยะนะครับ ที่จะเปลี่ยนบ้านคุณให้ใช้เทคโนโลยี Internet of Things Smart Home นะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโปรดีๆ ที่นำมาฝากกันนะคะ จากทางด้านของ True Gigatex Pro Life นะคะ